จ๊ะเอ๋ สวัสดีเด้อจ้า มาพี่น้อง มื้อนี้ได้หยังบ่ เมนูปลาแซลมอนคือเก่า อุ้ย มื้อนี้ผักหลากหลายขนาดเลย เว้าแล้วก็ไปเด้อ คำแรกแหกหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย แซ่บๆ นะ คำใหญ่ๆ วันนี้มีแคบหมู เพิ่มเติมคือมีหัวปลีด้วยนะทุกคน ปลูกกล้วยไว้หลังบ้านนะเพื่อนจ๋า ก็เลยได้กินหัวปลี นี่มีพริกหวานพร้อมเด้อ วันนี้เป็นเมนูที่แบบถูกใจอีกแล้ว ผักมากมาย มีสลัดคอสแล้วก็นี่ มะระจีน อร่อย มะเขือเทศ ทานแล้วผิวพรรณดีนะเพื่อน โอ้ย <laughs> เป็นจั่งใดเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ โอ้โห วันนี้ผักหลากหลาย มีแต่อันน่าทานเพื่อนจ๋า เนี่ย หัวปลี เมนูวันนี้นัวมาก เผ็ดเปรี้ยว นัวปลาร้าเหมือนเดิมเพื่อนจ๋า แซ่บมาก อร่อย ซอยเป็นเส้นยาวๆ แบบนี้มันแซ่บเลยเพื่อนจ๋า ชอบหัวปลี โอ๊ย กระดาษทิชชู่ <laughs> หัวปลีนี่ทำได้หลายเมนูเด้อพี่น้อง แกงใส่ไก่ก็อร่อย แล้วก็ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนนาแกงก็อร่อยนะคะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาใส่ใบผักอีตู่นะคะ ใบแมงลักนะคะ แล้วก็กินกับผัดไทยก็ยิ่งอร่อยนะคะ มันจะเข้ากันมากเลย ผู้หญิงที่คลอดบุตร เอามาทาน ทำเป็นอาหารได้นะเนี่ย เอาไปแกงไปอะไรจะมีแบบน้ำนมให้ลูกหลาย ใส่ ลูกค้าออก ก็จะขออำลาลาจากในคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนจ๋า บัดแล้วมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บ ขอขอบคุณทุกท่านที่แบบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากผลงานช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะไปต่อหลังไมค์คือเก่านะจ๊ะ แซ่บ